สวัสดีครับชาวราศีพิจิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิก สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวพิจิกลัคนาพิจิกนะครับในช่วงของครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เป็นในเรื่องของการวิเคราะห์ดวงดาวและก็โหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวตรงนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลในเรื่องของการย้ายดวงดาวกันก่อนสำหรับชาวพิจิกนะครับ จะมีดาวโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด สาม ดวง โดยจะมีดาวเกตสุริยาตนะครับ ดาวศุกร์แล้วก็ดาวอังคารมีการโคจรยกย้ายราศี ดาวศุกร์นะก็ดาวอังคารจะโคจรผิดปกตินะครับ เขาเรียกว่าวิกลคติการในทางโหราศาสตร์ไทย แต่แปล ภาษาบ้านเราเขาเรียกว่าเดินผิดปกติ โดยดาวศุกร์นะครับจะโคจรมนแปลว่าการหยุดนิ่ง ส่วนดาวอังคารนั้นโคจร เสริฐแปลว่าการเดินหน้าอย่างรวดเร็ว ทีนี้เรามาดูอิทธิพลของชาวพิจิกกันนะครับ ชาวพิจิกลัคนาพิจิกจะมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้ มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวอังคารเลขสามได้โคจรไปอยู่นำหน้าลัคนา ในทางโหราศาสตร์เรียกว่าศูนย์พยพาหะนำหน้าลัคนา แปลว่าการโน้มเอียงไปข้างหน้า แปลว่าชาวพิจิกลัคนาพิจิกนะครับ จะมีในเรื่องของจินตนาการความคิดสิ่งต่างๆนั้นก้าวไปข้างหน้าได้มีโอกาสในทิศทางที่ดี แล้วดาวอังคารนั้นโคจรเป็นตำแหน่งอุจจาภิ อุจจาวิราชนะครับกำลังจะขึ้นเป็นมหาอุดในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ แต่เรามาพูดถึงในลักษณะของดาวอังคารนั้นเป็นตำแหน่งอุจจาวิราชร่วมกลุ่มกับดาวศุกร์ที่เป็นดาวคู่มิตรกันก่อนนะครับ แปลว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากเพศตรงข้ามมากขึ้น มีการที่ตัวคุณนั้นจะได้ดีกับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่ตัวคุณนั้นจะประสบความสำเร็จในสิ่งต่างๆมากขึ้น แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการมีอุปสรรคปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นบ้าง แต่โดยภาพรวมแล้วสามารถที่จะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคได้ด้วยดีจากดาวคู่มิตรกันตรงนี้นั่นแหละครับ หลังจากนั้นเนี่ยดาวศุกร์จะโคจรขึ้นไปที่ราศีมังกร แล้วไปทับกับดาวเสาร์ อันนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง และดาวอังคารคือดาวประจำตัวก็โคจรขึ้นไปที่ราศีมังกรไปทับกับดาวเสาร์อีกเหมือนกัน ศุกร์กับอังคารเนี่ยนะครับไม่ถูกกับดาวเสาร์ทั้งคู่เลย ดังนั้นแล้วเนี่ยดาวศุกร์นั้นจะโคจรมนแปลว่าจะอยู่กับที่เนี่ยอยู่ที่ราศีมังกรด้วย แล้วก็ดาวอังคารคือดาวประจำตัวนั้นโคจรไปอย่างรวดเร็ว คือการโคจรเดินหน้าแบบ ผิดปกตินะครับ การที่ดาวอังคารนั้นโคจรผิดปกติมันจะสร้างอิทธิพลให้กับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกเป็นอย่างมาก เพราะเป็นดาวประจำตัว และทำงานเป็นเรือนอริด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยชาวพิจิกต้องระมัดระวังข้อแรกเลย อย่าหุนหันพลันแล่น อย่าคิดอะไรด่วนได้ อย่าคิดอะไรทำอะไรโดยใช้อารมณ์จนเกินไปนะครับ บางทีเราอาจจะใช้อารมณ์โดยที่เราไม่รู้ตัว บางทีเราอาจจะคิดว่า เอ้า เราก็ไม่ได้ใช้อารมณ์นะ เออ จริงไม่ได้ใช้อารมณ์แต่เราต้องพึงสังเกตจากบุคคลรอบข้าง เพราะว่าบางทีตัวเองก็ไม่รู้ตัว การที่ดาวอังคารเนี่ยใช้อารมณ์เนี่ยในเรื่องของการคิดการตัดสินใจ บางทีอาจจะเกิดข้อผิดพลาดนะครับ หรือความขัดแย้ง ดังนั้นแล้วเนี่ยในทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ยบอกไว้เลยว่าดาวอังคารเนี่ยนะครับ มันเป็นดาวที่หมายถึงในลักษณะที่อาจจะกล้าแข็งขยัน คำว่ากล้าในที่นี้แปลว่ากล้าคิดกล้าพูดกล้าทำนะครับ เลยไม่ค่อยสอดคล้องกับบุคคลอื่นนะครับ แข็งแปลว่ามีจิตใจที่เข้มแข็ง มีจิตใจที่กล้าเด็ดเดี่ยวกับการบุกตะลุยนะครับ ขึ้นเหนือลงใต้ได้แบบเออแบบไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนขยันเนี่ยแปลว่าขยันกว่าบุคคลอื่นจนเกินไป มันหมายถึงว่าทุกอย่างมันสุดโต่งอะประมาณนั้น เมื่อดาวอังคารไปทับดาวเสาร์เนี่ยมันเกิดความทุกข์ใจ มันเกิดความวิตกความกังวลนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยดาวศุกร์ก็ไปร่วมมันคือความอึดอัด อยู่ในเรือนสหัชชะ อยู่ในเรือนการติดต่อการสื่อสาร มันเป็นเรือนแห่งความสำคัญของบุคคลทั้ง สิบสอง ราศี แต่ว่าอันเนี้ยคุณมาเกิดในเรือนสหัชชะเนี่ยแปลว่าการเดินทางนะครับ แล้วก็เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้อง เกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูง คนใกล้ชิดนะครับ แล้วก็เกี่ยวข้องกับเพื่อนร่วมงาน เกี่ยวข้องกับในเรื่องของสังคม เกี่ยวข้องกับในเรื่องของโอ้ยเยอะแยะเลยการเดินทางด้วย ดังนั้นเนี่ยคือสรุปภาพรวมนะครับ ชาวพิจิกและการพิจิก จริงๆไม่อยากทายร้ายนะ แต่อยากให้คุณอะระวัง คือที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะเกิดขึ้น แต่ให้คุณระมัดระวัง ข้อที่หนึ่ง จริงๆเป็นทุกราศีนะ แต่ว่าชาวพิจิกอาจจะมากหน่อยเพราะเป็นดาวประจำตัวของตัวคุณเองด้วย ข้อที่หนึ่งเนี่ยเดินทางเนี่ยระมัดระวังในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุ อย่าใจร้อน เพราะดาวประจำตัวนั้นโคจรรวดเร็วแปลว่าคิดเร็วทำเร็วเกินไป แบบเนี้ยกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงนะครับ ข้อที่หนึ่ง อย่าขับรถเร็ว เคารพกฎจราจรนะครับ ข้อที่สอง พูดอะไรเนี่ยคิดอะไรเนี่ยรักษาน้ำใจคนอื่นด้วยนะครับ บางทีแล้วบางทีเราอาจจะพูดอะไรไปโดยที่แบบพูดออกมาโป้งเลย ลืมไป จุดคิดไม่ทัน ทำให้เราอาจจะพูดอะไรที่มันแบบเสียดแทงคนอื่นนะครับ โดยเฉพาะเพื่อน โดยเฉพาะญาติพี่น้องนะครับ ประมาณนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะดาวอังคารจะไปทับดาวพุธมันเป็นคู่วาจา คู่ศัตรูในเรื่องของคำพูดนั่นเอง บางทีเราอาจจะพูดอะไรผิดการ หรือพูดอะไรที่แบบไม่สมควรออกไป โดยที่ขาดการพิเคราะห์พิจารณา หรืออาจจะทำให้เกิดปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นได้กับญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนพ้อง หรือคนในสังคมก็ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูในลักษณะของ สิ่งต่างๆต่อไปมันยังมีข้อที่ดีตรงที่ว่า ดาวอาทิตย์และก็ดาวพฤหัสบดีเนี่ยควบคุมสถานการณ์ตรงนี้เอาไว้ได้สำหรับชาวพิจิกเนื่องจากอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีและดาวอาทิตย์กุมกันอยู่ในเรือนพันธุ เป็นดาวแห่งสติปัญญาการต่อยอดไหวพริบปฏิภาณในสิ่งต่างๆที่ดีนะครับรู้ผิดชอบชั่วดีการวางแผนสิ่งต่างๆต่อยอดในแนวโน้มทิศทางที่ดีมีโอกาสที่คุณจะได้บ้านได้รถได้หลักทรัพย์นะครับได้ที่ดินอสังหาการก่อร่างสร้างตัวประสบความสำเร็จใดๆประสบความสำเร็จมากมายนะครับดังนั้นชาวพิจิกและคณะพิจิกน่ะจะมีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนจาก เขาเรียกว่าผู้ใต้บังคับบัญชาบุตรหลานหรือลูกน้องบริวารจะคอยช่วยเหลือ support เราที่ดีมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเอ็นดูสนับสนุนเพราะได้ตำแหน่งเป็นโกมุตเกณฑ์นะครับและตัวคุณเองจะมีความสุขความสมหวังตรงนี้มากขึ้นกับคนในครอบครัวนะครับถ้าเราลดอารมณ์ความรู้สึกและโทสะไปมันอาจจะทำให้ตัวคุณนะค่อนข้างดีขับรถช้าลงนะครับหรือพูดอะไรเนี่ยค่อยๆพูดค่อยๆจาแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าพูดอะไรแบบคะนองปากเกินไปอะประมาณนั้นทุกอย่างมันก็แบบโอเคขึ้นแหละนะครับประมาณนี้เนาะรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ทีนี้ดาวอังคารเนี่ยนะครับโคจรเนี่ยเป็นดาวการเงินเนี่ยช่วงแรกเนี่ยโคจรดีมากเลยดาวการเงินเนี่ยนะครับเป็นเกษตรบดีร่วมกับดาวศุกร์เนี่ยการเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำในช่วงประมาณวันที่ หนึ่งถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์ดาวการเงินเสิร์ชเนี่ยแปลว่าการ การหารายได้เนี่ยแบบโอ้โหพุ่งกระฉูดเลยเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีแล้วขึ้นเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนสหัชชะดังนั้นเนี่ยชาวพิจิกและคณะพิจิกเนี่ยการเงินนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับได้เป็นกอบเป็นกำแล้วก็ได้เงินก้อนเงินโอ้โหหลักทรัพย์ก้อนใหญ่ดีๆทั้งนั้นเลยเป็นมหาอุดนะเรื่องการเงินนะครับแต่ว่าคุณอาจจะต้องระมัดระวังเมื่อดาวอังคารไปทับดาวเสาร์อย่าให้คนอื่นยืมเงินโดยเฉพาะเพื่อนและก็ญาติพี่น้องนะครับอย่าให้คนอื่นยืมเงินแล้วก็อย่าให้คนอื่นยืมเงินดีกว่าไม่งั้นคุณจะแตกหักกันในเรื่องของเอ่อพี่น้องเพื่อนพ้องของเรามองหน้ากันไม่ติดอะไรประมาณนี้เพราะคุณอาจจะไม่ได้คืนหรือได้คืนแต่ช้ามีทะเลาะมีปากเสียงกันเกิดขึ้นได้ตัดปัญหาไม่ต้องให้ใครยืมเงินเลยในช่วงจังหวะ ประมาณกลางเดือนกุมภาไปจนถึงต้นเดือนเมษายนนะครับโดยประมาณเดี๋ยวมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งแต่เท่าที่รู้เนี่ยคือช่วงหลังกุมภาไปแล้วไม่ควรให้ใครยืมเงินเลยจะดีกว่าเพราะไม่งั้นคุณอาจจะได้คืนล่าช้าหรือไม่ได้คืนเลยก็ได้เช่นกันนะครับ แต่โดยภาพรวมแล้วอย่างที่บอกว่าคุณได้การเงินที่เยอะไงจึงไปออกไปซื้อรถซื้อบ้านได้อะประมาณนั้นนะครับก็เป็นนิมิตหมายที่ดีเนาะก็มีสติในการใช้เงินนิดนึงนะครับควบคุมรายจ่ายหน่อยนึงนะตอนมันมีมันมีแต่ตอนมันไม่มีมันก็หมดนะใช่ไหมครับประมาณนั้น ทีนี้เรามาดูอิทธิพลในเรื่องของเอ่อการงานสำหรับชาวพิจิกกันบ้าง การงานของชาวพิจิกครองด้วยดาวอาทิตย์เลขหนึ่งโคจรไปอยู่ในราศีกุมร่วมกับดาวพฤหัสบดี การงานของคุณดีมากเลย นะครับ ถึงแม้จะเป็นประแปลว่าการเดินทางนะ กว่าคุณจะได้ลักษณะของความสำเร็จเนี่ยก็มีโอกาสในทิศทางที่ดี ร่วมกับดาวพฤหัสบดีคู่มิตร มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยผลักดัน มีการงานประสบความสำเร็จ มีผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดู มีลูกน้องคอยเข้าขากับเรา มีคนคอยผลักดันให้กับตัวเรานั้นประสบความสำเร็จมากขึ้น แต่เพื่อนร่วมงานอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึง ผู้หลักผู้ใหญ่กับบุตร บริวารเนี่ยจะดีกับเรา แต่เพื่อนร่วมงานเนี่ยอาจจะแบบกดดันเราบ้างนะครับ หรือมีปัญหากับเราบ้าง อันนี้ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป โดยภาพรวมแล้วการงานมีโอกาสต่อ ต่อยอดพัฒนาที่ดี แล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ มีหน้าที่การงานที่เติบโตพัฒนาที่ดี มีการวางแผนนะครับ แล้วก็มีการประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเอ็นดูกับตัวคุณพยายามเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็พยายามอ่อนน้อมถ่อมตนมากๆ แล้วคุณจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องของการงานความสำเร็จนั้นจะดีมากต่อยอดในเรื่องของการงานที่ดีหลายส่วนเหมือนกัน มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้าง ที่เป็นความรักของชาวพิจิกคือราศีพฤษภของด้วยดาวศุกร์เลขหกได้โคจรอยู่ในราศีธนูในช่วงแรกนะครับ ร่วมกลุ่มกับดาวประจำตัวเป็นดาวคู่มิตรกัน ในช่วงประมาณวันที่หนึ่งถึงยี่สิบสอง กุมภาพันธ์แล้วเนี่ยดีมาก ความรักความสัมพันธ์ลงตัว มีเป็นดาวคู่มิตรด้วย พูดอะไรทำอะไรรู้สึกมันจะเป็นแบบการสอดคล้องกันและกันดี ศุกร์ปากหวานอังคารหลับเอาอ่ะ มันแปลว่าคุณปากหวานเท่าไหร่เนี่ย คู่ครองคุณจะติดจะหลงกับคุณมากขึ้นนะครับ ใส่ใจดูแลกับคุณมากขึ้น ได้รับคอมมิตได้นะครับ มีโอกาสที่จะมีความหวานชื่น มีโอกาสพัฒนาต่อยอดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ พยายามเก็บเกี่ยวความรู้สึกดีๆนี้เอาไว้ เพราะหลังจากนั้นในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ดาวประจำความรักความสัมพันธ์เนี่ยจะขึ้นไปที่ราศีมังกร ไปทับกับดาวเสาร์ ตอนแรกยังแค่ความอึดอัดนะ ความรู้สึกแค่อึดอัดนะ แต่ดาวประจำตัวจะตามไปอีกในช่วงประมาณ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ เสิร์ชแปลว่าเดินหน้าอย่างรวดเร็วไปทับปุ๊บ โอ้โห ปัญหาทีนี้แหละเกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะ มีโอกาสที่จะมีความกดดันปากเสียงทะเลาะกันนะ อาจจะมีจุดประเด็นจากเรื่องของญาติพี่น้องเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย คนในพี่น้องเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มันลามบานปลายไปหลายๆส่วน ดังนั้นแล้วชาวพิจิกลัคนาพิจิก ช่วงแรกเนี่ยคอมมิตได้รีบคอมมิตนะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยอย่าพูดอะไรเด็ดขาด อย่ากระทำการที่มันแบบเป็นประเด็นเด็ดขาด เพราะไม่งั้นเนี่ยปัญหามันเกิดขึ้นมันกดดัน มันจะทำให้ตัวคุณน่ะค่อนข้างที่จะมีปัญหาแล้ว ทำให้กดดันจนสุดท้ายแล้วแตกหักกันทะเลาะเบาะแว้งกันมีปากมีเสียงกันเกิดขึ้นได้ มองหน้ากันไม่ติดประมาณนั้น ฟังดีๆนะครับ ให้มีคอมมิตกันก่อนวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พอหลังจากวันที่ ยี่สิบ อ่ะ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พูดผิดนะครับ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์เนี่ย คุณอาจจะต้องระมัดระวังไปจนถึงเดือนเมษายนนะ เพราะว่าคุณจะต้องมีปัญหามีอุปสรรคในเรื่องของญาติพี่น้องเพื่อนพ้องของคุณ และก็คู่ครองเนี่ยจะเหมือนแบบ ประดังประเดกันเข้ามาในช่วงจังหวะนี้ อย่าอดครวญ อย่าดราม่านะครับ เพราะคุณรู้ดวงแล้ว ถ้าคุณอด ถ้าคุณอดครวญและดราม่า อันนี้มันเป็นสิ่งที่คุณกระทำ เพราะดาวประจำตัวเข้าไปร่วมวิบากกรรม ดังนั้นแล้วชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก ถ้าไม่อยากมีปัญหา อย่าอยู่ติดที่ อย่าพยายามออกสังคมกับความรักความสัมพันธ์ อย่าอยู่ใกล้ชิดกับญาติพี่น้องจนเกินไป อย่าพาญาติพี่ อย่าพาญาติพี่น้องไปรู้จักแฟน อย่าพาแฟนไปรู้จักญาติพี่น้อง เราอย่าเข้าไปยุ่งในเรื่องของครอบครัวของแฟนในช่วงจังหวะนี้ อย่าเพิ่งเข้าไปในสังคมของแฟน เพราะไม่งั้นเนี่ยจะถูกแอนตี้ ถูกกดดัน สุดท้ายมีปัญหา แล้วก็ต้องบังคับให้ต้องแบบมีปัญหากัน แล้วก็เลิกลากันไป จบไม่สวย ประมาณนี้นะครับ แค่เดือนครึ่งนะครับ อดทนได้อดทนเนาะ ก็พยายามมีความสุขกับทุกๆวันแล้วปล่อยวาง แล้วคุณจะ รีแลกซ์มากขึ้น สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ